เพื่อนๆสวัสดีค่ะ ตุ๊กพามาดูร้านขายของทอดบ้างนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ ร้านนี้มีขายหลายอย่างนะคะ มีไข่นกกระทาทอด กล้วยทอดมันทอดก็มีค่ะ แล้วก็มีซาลาเปาทอดด้วยค่ะ
อันนี้ก็กล้วย เหมือนกันใช่ไหมคะ
นี่ไม่เหมือนกับนี่ไข่นกกระทาใหญ่
อันเนี้ย
นี่ก็ซาลาเปาใส่ถั่ว
อ๋อ
เนี่ย
ซาลาเปาไส้ถั่ว อ๋อ ขายยังไงอะคะ
นี่ก็สี่ลูกสิบบาท
สี่ลูกสิบ อ๋อ อ๋อ อันนี้ที่ทอดเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
เสร็จแล้วค่ะ
อ๋อ เป็นแบบนี้ เขาเรียกว่าอะไรอะคะ
ซาลาเปาใส่ถั่วครับพี่
ซาลาเปาไส้ถั่ว
ครับ
เพื่อนๆสวัสดีค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ